สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์แขกล้านศรัทธาหรืออาจารย์แขกคเนทิพย์นะคะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อการเงินของคนเกิดวันพุธนะคะ ในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะ ในเดือนนี้มีแต่เรื่องค่าใช้จ่าย ต้องระวังนิดนึงจะเกิดเรื่องกระทันหันหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวในการใช้นะคะ ดังนั้นนะคะต้องพยายามประคับประคองให้สักนิดนึงเนาะประคับประคองให้ดีหน่อย เพราะว่าดูเหมือนเดือนนี้เขาเรียกว่าเงินร้อน ได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไป ถึงแม้จะมีคนคอยช่วยเหลือหยิบยื่นเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลือเราแบบเต็มกำลังเนาะต้องบอกว่าเดือนนี้อาจจะแบกรับนิดนึงในเรื่องของการเงินนะคะ มันอาจจะผ่านพ้นไปแบบปาฏิหาริย์แบบวิกแบบเขาเรียกว่าหืดขึ้นคอในวินาทีสุดท้ายนะคะ การเงินเดือนนี้สำหรับคนเกิดวันพุธบางครั้งเราต้องรู้จักค่าประหยัดค่าใช้จ่ายบ้างนะอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไปตัดกิเลสตัวเองหน่อยคนเกิดวันพุธบางครั้งอะกิเลสในใจค่อนข้างเยอะในเรื่องของการใช้เงินอยากได้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงชะตาของคนเกิดวันพุธนะคะ ให้ถวายนะคะ หลอดไฟนะคะ เชิงเทียนนะคะ หรือแม้กระทั่งเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็ลองขอพรกับองค์พระพิฆเนศนะคะ ให้การเงินของเราอะค่ะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเงินของคนเกิดวันพุธนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ขอบคุณค่ะ